เมื่อวานนี้ที่แอดจะถ่าย จะทำคลิป เอ้ย ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะ จะทำคลิปต่อต้นที่สอง พอดีมันมองไม่เห็นค่ะ แอดก็เลยแบบว่า แอดก็เลยไม่ลงค่ะ แล้วอีกอย่างคลิปนั้นมันก็สั้นด้วย โอเค เรามาดูใหม่ ต้นนี้ที่เคยเห็น <laughs> 08 แต่มันไม่ออกเนาะ เผื่อเห็นอีก เผื่อเห็นตัวใหม่วันนี้ เพื่อนๆช่วยกันดูนะคะ ต้นนี้แหละที่เคยเห็น 08 น่ะ แต่มันไปไหนแล้วอะ นี่ที่แอดเห็นตรงนี้ นี่ 08 เนี่ย <coughs> หลอก มันไม่ออก 08 นี่ยังไม่ออกกับเขาเนาะ 09 ออกแล้ว ท่าทางจะไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีหวยไปฝากเพื่อนๆเลย ส่องให้เห็น ส่องให้เจอ ส่องให้เจอ เจอไหม เลข 5 กับเลข 6 เหมือนเลข 5 นะ เหมือนเลข 5 แล้วก็เลข 6 อุ้ย มันเหมือนจะเป็น 9 ด้วย นี่ 95 อุ้ย เพื่อนๆ แอดเห็นนะคะ นี่ 9 อันนี้ 5 เนาะ เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมคะ แต่มันจะออกลางๆหน่อย แต่ว่ามันใช่นะเนาะ เออ มันลางๆนะ 95 มันจะออกไหม ออกยาก โอ้ย 95 ชัดค่ะเพื่อนๆ อ่ะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะ เผื่อเราจะโชคดี 95 ชัดเลย ดู เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูจุดอื่นด้วยเนาะ เผื่อมัน <laughs> คนเยอะ เผื่อเราเห็นที่อื่น คนพาหมามาเดินเยอะมากเลยค่ะ เรามาดูตรงจุดอื่นด้วยเผื่อเราเห็นเนาะ เห็นจุดเดียวนะคะเพื่อนๆ เราจะดูจุดอื่นมันก็ไม่มี เอาแค่นี้แหละ สองตัวก็พอแล้ว จะให้เพื่อนๆจ้องดูอีกนะ จะดูจุดเดิมจุดเก่านี่แหละที่เราเคยเห็นนี่แหละ 95 9 จะออกลางๆหน่อย อุ๊ย เอากล้องไปอย่างนี้เห็นชัดเลยเนาะ เห็น คือมันจะเห็นชัดมากเลยว่ะ มาให้เพื่อนๆสังเกตกัน 95 ส่องจุดอื่นด้วย เห็นจุดเดียวนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน ที่เดียวค่ะ จุดเดิมไม่ใช่จุดเดิมนั่นแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันทุกคนเราก็มาต่อที่ต้น อื่นนะคะ เผื่อเจอ ต้นนั้นเจอแค่จุดเดียวนั่นแหละค่ะ ฝนกำลังมาแล้วค่ะทุกคน แอดว่า เราเจอแค่จุดเดียวนั้นพอแล้วค่ะ แต่ว่า วิดีโอไม่ยาวเลย ฝนกำลังมาแล้ว แอดจะพามาดูต้นนี้ต่อนะคะ ต้นอะไรไม่รู้ มันมียางด้วยค่ะ มีเบอร์ด้วยค่ะ106เอ้ย160 โอเคค่ะ ไหนๆเราก็ได้หวยแล้วเนาะ ก็แอดจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เพราะว่าคลิปของแอปมัน ถ้าจะจบมันก็สั้นเกินไปอะค่ะ แอดจะทำให้มันยาวหน่อยนึง ดอกนี้สวยมากค่ะเนี่ย พอมันเป็นลูกมานะกินได้ค่ะ เขาชอบเอาไปดองกับเบียร์ ไปดองกับเหล้ากับเบียร์นี่แหละ เห็นพี่อีกคนนึงเขาบอกนะ ต้นอะไรไม่รู้ สวย รังนก โอ้ย ฝนมาแล้วค่ะทุกคน โอเค แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ